ตึ๊ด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 อุ๊ยเขินนะแบบไม่ได้เปิดคลิปแบบแต่งหน้าอะไรอย่างงี้นานมากแล้วทุกคนจะเบื่อกันไหม <laughs> ช่างมันเถอะสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับฟ้า Litlefahsai อีกแล้วนะคะก็วันนี้นะคะตามปกคลิปเลยเราจะมาแต่งหน้ากันแบบกรุบกริบกรุบกรุบนะคะก็คือ
ไม่ได้ดูเยอะมากเป็นลุคแบบว่าธรรมชาติแบบนี้นะคะเป็นลุคแบบว่า
มากแต่น้อยมากเครื่องสำอางนะคะแต่ว่าลุคที่ได้คือน้อยแบบนี้นะคะ
เป็นลุคที่ฟ้าใช้จริงๆในวันที่ขี้เกียจแต่งหน้าแต่ว่าอยากแต่งหน้าเธอ get ปะเครื่องสำอางมันจะต้องได้ใช้ถึงแม้จะไม่ได้อยากจะใช้เยอะอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะต้องแต่งนิดๆแบบถ่าย story กรุบกริบอะไรอย่างงี้นะคะ
แล้วก็เครื่องสำอางใช้บ่อยจริงๆนะคะไม่มีสปอนเซอร์ถ้าใครแบบว่าชอบแนวนี้นะคะก็สามารถแต่งตามกันได้ไม่ยากนะคะเครื่องสำอางก็ไม่ได้หาซื้อยากด้วยนะคะถ้าใครอยากรู้แล้วว่าแต่งยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะก็จริงๆอ่ะวันที่รู้สึกว่าอยากแต่งหน้าแต่ก็ไม่ได้อยากให้หน้ามันหนักนะคะฟ้าก็จะใช้พวกรองพื้นที่มีสารบำรุงนะคะก็ขอหยิบตัวน้องคนนี้มาใช้นะคะอันนี้เป็น DIOR Capture Total นะคะเป็นตัว Foundation นะคะ
ก็คือน้องเขาจะมีส่วนผสมของสกินแคร์ในนี้ด้วยคือแบบดีมากคือฟ้าก็คือใช้ตัวสกินแคร์เขาอยู่นะคะก็รู้สึกว่าชอบแล้วก็ดีเลยที่แบบมีส่วนผสมของแบบสกินแคร์อยู่ในนี้นะ
วิธีการใช้คือเราก็คือจะแบบจุดๆลงบนแบบรอยสิวอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ฟ้าใช้แบบแค่2ปั๊มเองใช้กับฟองน้ำลูน่าซูก้านะคะ
คือสภาพมันเย็นมากเพราะว่าเราแบบใช้จริง
เกลี่ยง่ายมากรู้สึกว่าไม่มีน้ำหอมด้วยนะคะปกติคือสกินแคร์ของ Dior เขาจะแบบมีกลิ่นหอมๆนะคะน้ำหอมของ Dior คือเขาเป็นน้ำหอมที่สกัดจากดอกไม้นะคะเป็นแบบว่าธรรมชาติอันนี้ที่แต่งหน้าก็คือจะแต่งหน้าแบบถ่ายคลิปรีวิวลิปสวอตนะคะ
อาจจะแต่งแบบงานผิวเบาๆเพราะว่าไม่อยากให้มันเด่นกว่าลิปสักเท่าไหร่ก็เลยคิดว่า
เป็นงานผิวแบบว่าธรรมชาตินะคะเหมือนไม่แต่งหน้าแล้วกันเนาะอันนี้ก็คือไปลงรองพื้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีความแบบว่าฉ่ำเบาๆนะคะทุกคนจะสังเกตว่ารอยสิวอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือยังมีอยู่ที่หน้าผากมีอยู่ที่คางอยู่คือฟ้าแบบลงเป็นแบบผิวมากๆเพราะว่า
ไม่ได้อยากให้มันตึบแน่นอะไรขนาดนั้นนะคะส่วนถ้าใครแบบกังวลก็สามารถใช้เป็นคอนซีลเลอร์ได้แต่ว่าวันนี้ไฟคืออยากให้มันเป็นผิวแล้วดูเนียนๆดูถ่ายรูปก็สวยประมาณนี้พอแล้วนะคะไม่ได้อยากให้แบบหนาแน่นสักเท่าไหร่เดี๋ยวเราลงเป็นแป้งฝุ่นละกันนะคะวันนี้
แป้งฝุ่นที่เราใช้วันนี้นะคะก็เป็นแป้งฝุ่นตัวดีตัวเดิมที่เรารักเลยนะคะน้อง Miss Potato Head นะคะของ Happy Sunday นะตัวนี้เขาจะไม่มีสีนะคะเป็นแป้งโปร่งแสงก็จะช่วยเบลอรูขุมขนแล้วก็ทำให้หน้าเนียนที่สำคัญคือ
มีสารบำรุงผสมอยู่ในนี้อีกแล้วนะคะเขาบอกว่ามีคอลลาเจนผสมอยู่ในนี้นะคะก็เลยคิดว่ามันก็บำรุงอะไรเงี้ยมันก็เลยชอบใช้มากๆ
คือใช้แบบว่าไม่ต้องเยอะนะคะ ให้หน้าเรารู้สึกว่าแบบไม่เหนียวก็พอแล้วนะคะ ต่อไปนะคะมาเขียนคิ้วกัน ซึ่งคิ้วแบบธรรมชาตินะคะสำหรับฟ้าก็คือจะไม่ได้แบบว่าทำให้มันเข้มสักเท่าไหร่ฟ้าก็เลยจะใช้เป็นฝุ่นในการเขียนคิ้วนะคะ ก็เลยจะ เมื่อกี้ palette เกือบแตก ก็เลยจะมาใช้ตัว contour นะคะ ในการเขียนคิ้วนะคะ กับแปรงที่มีลักษณะหัวตัดนะคะ เอาไว้แบบว่าเขียนคิ้วเขียนอายไลเนอร์อะไรเงี้ยฟ้าก็จะเอามาเขียนคิ้วนะคะ อันนี้เป็นของ Etude นะคะ เบอร์ 02 นะคะ เป็น contour ที่ช่วงนี้คือแบบใช้บ่อยมาก เราก็เขียนตามทรงของคิ้วเราเป็นปกติเลยนะคะ
แต่ฝุ่นเนี่ยมันก็คือจะให้ความธรรมชาติความฟุ้งอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าฟ้าชอบสมัยเรียนก็คือใช้แต่แบบฝุ่นนะคะ ในการเขียนคิ้วข้อเสียคือมันอาจจะแบบว่าติดไม่ทนนะคะ
แล้วก็ตรงหัวคิ้วนะคะ เราก็อาจจะใช้แป้งปัดเล็กน้อยนะคะ นี่เลยประมาณนี้นะคะสำหรับคิ้วของเราธรรมชาติมากๆ เพราะว่าเราใช้เป็นฝุ่นเนาะและใครที่แบบว่ากลัวน้องแบบหลุดง่ายนะคะ ก็แนะนำว่าให้ปัดเป็นมาสคาร่าคิ้วด้วย อันนี้เป็นของ Benefit นะคะ สีเข้มเลยสีออกแบบว่าดำๆเลยนะคะ น้ำตาลน้ำตาลหน่อย
ก็เอามาปัดแบบว่าให้คิ้วมันมีความตั้งขึ้นแล้วก็ติดทนขึ้น ปัดน้อยๆนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก
ดูเป็นทรงคิ้วแบบมากขึ้น หน้าซีดมากๆ ต่อไปเราจะใช้ contour ที่เราใช้เขียนคิ้วเหมือนเดิมนะคะ มา ไฮไลท์สันจมูก เพราะว่าหน้าเรามันจะแบบว่าแบนจนเกินไป ถ้าเราแบบว่า ลงแป้งลงรองพื้นอย่างเดียว ก็เราจะ contour อย่างเดียวไม่พอนะคะ เพราะว่าหน้าเรามันก็แบบมีความซีดเกินไป เพราะฉะนั้นเราต้องปัดแก้มนะคะ blush วันนี้นะคะ เราจะใช้อันนี้กับอันนี้ผสมกันนะคะ เป็นของแบรนด์ Twentywendy นะเขาออกเป็นคอลเลกชันใหม่ก็คือเป็น Back to School สามารถแบบว่าให้เด็กๆ สามารถใช้ทาไปโรงเรียนได้ ซึ่ง
น่ารักมากเลย แล้วก็อันเนี้ยเขาบอกว่า packaging เนี่ยคือตกแล้วไม่มีวันแตกแน่นอน เพราะว่าหมายถึงตัว blush นะคะ จะไม่แตก คือเจ้าของแบรนด์น้องเลิฟเนี่ยเขาชอบทำแตกบ่อยๆ เขาก็เลยทำวิธีนี้ขึ้นมานะคะ ข้างในคือแบบน่ารักมาก เป็นแบบน้องหัวใจอย่างนี้เลยนะคะ
ฟ้าก็คือจะใช้สี Chalk Pink กับสี Home Room นะคะ ในการผสมกันเนาะคือเลือกไม่ได้ว่าจะชมพูหรือส้มนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลงสีแบบว่า Chalk Pink ลงไปที่หน้าแก้มก่อนนะคะ
สีเขาจะเป็นชมพูแบบตะมุตะมิมากๆเลย สีอันเนี้ยคือทุกคนแบบไม่ต้องกลัวว่าสีมันจะแป่นน่ากลัวนะคะ คือสีมันนัวมากแล้วก็เนื้อคือนุ่มมากที่สำคัญคือไม่ค่อยเป็นฝุ่นเลยทุกคนสีน่ารักมาก
ต่อไปเราจะใช้สี Home Room นะคะ สีออกส้มๆ ในการแบบว่าผสมลงไปน้องเขาก็จะเป็นชมพูอมส้มๆนะคะ เห็นอย่างเงี้ยคือ pigment มันแน่นมากแต่สีมันคือนวลละมุนมากนะคะ ฟ้าจะปัดแบบว่าหน้าแก้มแบบเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะแบบไม่ได้แต่งสีตาอะไรมากมาย นี่ประมาณนี้นะคะ คือหน้าเราก็แบบว่าไม่ซีดแล้ว เมื่อกี้คือซีดมาก เพราะว่าหน้ามันแบบไม่มีมิติใดๆเลยนะคะ ก็จะมา contour กรอบหน้านะคะ ใช้อันเดิมเลยนะ
สร้างเงาให้กรอบหน้านะคะ แต่ว่าจะสร้างไม่เยอะมากนะ เพราะว่าก็ไม่ได้อยากให้หน้ามันดูแบบดูมีมิติมาก คืออยากให้มันดูแบบธรรมชาติใสๆ
ตาเรามันก็ยังมีความซีดใช่ปะทุกคน ฟ้าก็เลยจะมาใช้สีน้ำตาลในการแบบว่าทำให้ตามันดูแบบมีเงาๆนะคะ วันนี้จะใช้เป็น palette ของแบรนด์เปียนะคะ เป็นอันใหม่ล่าสุดเลย อันนี้เป็นเบอร์ 08 นะคะ สีจะมีความเป็นโทนน้ำตาลนัวๆนะคะ สวยมาก glitter ก็คือจึ้งมาก
แต่วันนี้เราก็คือจะไม่ได้แบบว่าอยากจึ้งมากนะคะ
ใช้สีอันนี้นะคะ เป็นน้ำตาลบานูดนูทาแบบเบาๆ เท่านั้นนะคะ ไม่ต้องทาเยอะ ทั้งตาบนแล้วก็ตาล่างเลย
คือฟ้าทำให้ตามันดูแบบว่ามีเงาลึกลงไปนะคะ เพราะว่าตาฟ้ามันเป็นตาชั้นเดียว มันก็จะหมวยเกินไป มันก็จะเบาเกินไป ก็ประมาณนี้นะคะ
ใครอยากเพิ่มความสนุกสนานด้วย
glitter นะคะ ก็สามารถทำได้บริเวณแบบใต้ตา
ยังไม่พอขอเขียนอายไลเนอร์นิดนึง คือแบบ
มันมากแต่น้อยอะทุกคนนึกออกปะ
ก็เป็นอายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะ อันนี้ของ Meilinda นะ คือแบบเป็นสีน้ำตาลที่สวยมาก ชอบมาก แบบใช้บ่อยมาก เขียนแบบว่าธรรมชาติมากๆทุกคน คือแบบชิดขอบตามากที่สุด แล้วก็ตวัดหางไปแบบเล็กๆ นี่นะคะ คือตวัดไปแบบเล็กๆพอไม่ต้องเยอะมาก อุ้ยเลอะแล้วหนึ่งขนตา คือรู้สึกว่าสมมติถ้าแต่งหน้าเราไม่ปัดขนตา มันเหมือนแต่งหน้ายังไม่เสร็จอะทุกคน
มันเหมือนแบบงานตาเรามันยังไม่ complete มันยังไม่เสร็จ มันยังไม่จึ้งอะแม้ว่าลุคมันจะต้องเบาอะไรเงี้ย ตาดูโตขึ้นเลยเมื่อกี้ตาดูแบบเหนื่อยๆล้าๆเพราะว่ามันยังไม่ค่อยเสร็จดี ก็คือแบบแต่งเบามากเบามาก
ส่วนลิปวันนี้นะคะ จริงๆอาจจะไปถ่ายรีวิวลิปต่อก็เลยคิดว่าจะไม่ค่อยทาสีจึ้งๆสักเท่าไหร่ ก็เลยจะแนะนำเป็นสีแบบว่าธรรมชาตินะคะ ของ Twentywendy เหมือนกัน นี่นะคะ เป็นของแบรนด์ Twentywendy นะคะ น้องเป็นรุ่น Back to School Glow Up Lasting Lip นะคะ อันนี้สี Primary นะคะ สีน้องจะเป็นโทนแบบว่าส้มๆ นูดๆ ธรรมชาติ น่ารักมาก พูดเลย แล้วเนื้อเป็นแบบออยๆนะคะ
เนื้อมันเป็น oil ที่แบบบอกไม่ถูก คือมันเป็น tint oil ที่ไม่ใช่ oil เหลวๆอะเป็น oil แบบเกาะปากอะชอบมาก กลิ่นคือแบบเหมือนขนมอะดีต่อใจ
เราก็คือจะทาแบบว่าเบลอๆเบาๆนะคะตาดา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคที่แบบว่าธรรมชาติมากแต่น้อยมากนี่คือเครื่องสำอางมาก แต่ว่าลุคที่ได้มามันดูน้อยดูเบามากนะคะ เพราะว่า
เราไม่ได้อยากรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบว่าต้องหนักต้องจัดเต็มอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเราอยากรู้สึกว่าเฮ้ยเซลฟี่หรือว่าถ่าย story อะไรเงี้ยมันยังดูสวยอยู่หน้ามันยังมีความเนียนอยู่นะคะ ก็ลองไปแต่งตามกันได้นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะใส่พวกพิกัดของที่ฟ้าใช้ในใต้คลิปอีกทีนึงเผื่อใครสนใจอะไรยังไงนะคะ
ก็คิดถึงคลิปแต่งหน้ากันไหมทุกคน ถ้าใครคิดถึงก็คอมเมนต์บอกกันนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เราไปเจอกันในคลิปสวัสดีกันค่ะ บ๊ายบาย